ตักน้ำไปสี่แก้ว น้ำมะพร้าวหมดนะ แต่ว่าหรือว่าใครอยากกินน้ำอะไร
น้ำอะไร ขอนมเย็นดีกว่า
ฮะ
ขอนมเย็นแก้ว
นมเย็นนะ
ครับผม
เอาน้ำอีกสามแก้วเป็นมะพร้าวอ่ะ
ครับผม
โอเค
ครับ
ชาไทยครับชาไทย
ชาไทย
ครับ
ชาไทยชงไม่ปั่นนะ
ไม่ปั่น
โอเคชาไทยกับนมเย็น
เอาหวานหวานเลย หวานหวาน
สองแก้วเป็นมะพร้าวนะ
ตาน้ำอะไรอ่ะ ตา เอาน้ำอะไรอ่ะ ชาไทยไหม
ได้เอาครีมล็อกมาขันตัวนี้ออก
ชาไทยปั่นแก้วหนึ่งนะ
ได้
มีกี่คน
ครีมล็อกมาขันตัวนี้ออก ครีมตัวขาด
ชาไทยปั่นแก้วหนึ่งไม่ปั่นแก้วหนึ่งแล้วก็มะพร้าวปั่นหนึ่ง
สามใช่ โอเค
แล้วก็นมเย็นหนึ่ง
ครับ
นึกไม่ออก
ฮะ
ตั้งใจไม่ออก
แล้วนี่มึงเอากินไม่ได้ออกอ่ะ
อ้าวลืมเลย ตอนใช้น็อตท้องอีก ไม่ใช้น็อตอ่ะ
เขียนป้ายห้ามนั่ง
จริง
ก็จะได้อ้างอาจารย์ได้ว่าอาจารย์เขียน
โอ้ย อัดอะไรมากมายขนาดนั้น
อะไรอ่ะ
อะไรวะน่ะ
กดเบาๆเอง
อะไรวะ
ตกใจ
กดเต็มที่เลย
แตกไปแล้ว
แตกมุมนิดนึง
โทษใครโทษทางซ้าย เฮ้ยปล่อยมือมันไม่รู้เรื่อง
นี่ก่อนสองแก้ว อ้าวสองแก้วก่อนนะ
ไม่ผมไปใส่อีก ใส่แรง ขอน้ำมะพร้าวแก้วครับผม
ขอแล้วก็ทำให้
ก็นั่นแหละ
เข้าใจภาษาไทยยากขึ้นแล้ว บางทีเป็นคนไทย
คนไทยนะ
มันก็ขึ้นอยู่กับการปลูกฝังกันนะครับ
เจอข้าวบอกไม่เจอเลย เนี่ย
อ้าวนี่ปั่น แก้วหนึ่ง
ข้าวมาเช็ด
อ้าว การจะไปเลย
ครับ
ไปของมัน
เท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่ต้องเลย
โอ้ขอบคุณมากครับ
โอ้อาจารย์มีสิทธิ์ตรงนี้ด้วยนี่ไม่รู้เลยเนี่ย ผมไม่รู้เลย โอ้ อยู่นี่เองสิทธิ์อยู่ตรงนี้เอง